มะม่วงในจังหวัดสระแก้วเนี่ยผมยืนยันอยู่อย่างหนึ่ง ม่วงทรงก็สวย รสชาตินี่จะไม่เหมือนจังหวัดอื่น คือเนื้อแน่นรสชาติหวานความหวานของเขาปกติดีของเราไม่ต่ำ18 บิก แล้วรสเนื้อมันจะแน่นถึงเวลาส่งไปประเทศไหน เขาก็ติดใจหมดคือว่าคุณภาพของเราดีนะครับ สวัสดีครับ ผมนายวรเทพแก้ววงศ์นุกูลเป็นประธานเครือข่ายผู้ส่งมะม่วงออกจังหวัดสระแก้วครับ ผมมาทำมะม่วงตรงนี้นะฮะประมาณ30 ปี มุมมองของผมว่ามาเห็นว่าที่นี่เป็นดินฟ้าอากาศ น้ำดีอากาศดีแล้วดินดีด้วยครั้งแรกทำไปประมาณ20 ไร่เอง ทำผลผลิตมาปุ๊บมาเห็นผลผลิตมาได้ดี ได้ขยายต่อ ได้เท่าเพิ่มเติมขึ้นมา เพิ่มเติมมาตอนนี้อยู่ตรงนี้พื้นที่ผมทำอยู่นี่ประมาณ1,000 ไร่แล้วครับ หลักๆเลยจะเป็นน้ำไม้สีทองน้ำไม้เบอร์ 4ม่วงเขียวเหวยฟ้าลั่นแรดตอนนี้เรามีน้ำดอกไม้เนี่ยสีทองเนี่ย ญี่ปุ่นเกาหลีฮ่องกงจีน ตัวโซนพวกเนี้ยคือต้องการมาก นะและอีกสายพันธุ์หนึ่งคือม่วงเขียวเหวย เขียวเหวยนี่ญี่ปุ่นชอบกินนะฮะ ขายดีราคาสูง และมะม่วงแรดมะม่วงแรดนี่คือขายยำ ราคาสูงนะครับรู้ไหมราคาประมาณเท่าไหร่ม่วงแรดตอนนั้นเวลานี้เป็นม่วงยำลูกเล็กเนี่ย ไม่ต่ำ60-70 บาทนะครับ มะม่วงในจังหวัดสระแก้วเนี่ยผมยืนยันอยู่อย่างหนึ่ง ม่วงทรงก็สวย รสชาตินี่จะไม่เหมือนจังหวัดอื่น คือเนื้อแน่นรสชาติหวานความหวานของเขาปกติดีของเราไม่ต่ำ18 บิก แล้วรสเนื้อมันจะแน่นถึงเวลาส่งไปประเทศไหน เขาก็ติดใจหมดคือว่าคุณภาพของเราดีนะครับ เมื่อสมัยก่อนทั้งจังหวัดสระแก้วเลยมารวมกลุ่มผมอยู่กลุ่มเดียว อำเภอวังบูรณ์ นะครับ ก็รวบรวมผลผลิตที่ว่าคนไหนมีเท่าไหร่คนอาจจะมีสมัยก่อนคนมี20-30 ไร่เท่านั้นเองลองทำมาเรื่อยๆแล้วก็การส่งออกเราไป แล้วเรื่องสำคัญเลยคือว่าเรามีตลาด เราจะแบ่งตลาดให้ทุกคนมีว่าปีนี้วันนี้มีตลาด ไอ้ม่วงน้ำไม้สีทองมี100 ตันนะเราก็จะแบ่งให้ทุกอำเภอทุกวิสาหกิจนะครับ เกาหลีรับไม่อั้นณเวลานี้ก็ไม่พอญี่ปุ่นก็รับไม่อั้น ตอนนี้มีเพิ่มมาฮ่องกง จีนมา ถ้า จะศึกษาหาความรู้ตรงในด้านปลูกการปลูกมะม่วงนะครับแล้วการจะปลูกมะม่วงพันธุ์อะไรแบบไหนยังไงเนี่ยลอง มาติดต่อผม มาแล้วก็มาศึกษากันมาคุยกันแล้วจะได้รายละเอียดมากๆกว่านั้นอีกครับ
เราทำงานตรงนี้เราไม่ได้ทำงานคนเดียว นะครับ ส่วนหนึ่งท่านพาณิชย์ก็ช่วย ส่วนหนึ่งของกรมวิชาการก็มาช่วยในเรื่องคุณภาพที่ต้องมีการตรวจรับรองมาตรฐานนะครับ ส่วนหนึ่งกรมส่งเสริมการเกษตร ส่วนหนึ่งก็สภาเกษตรกร และที่สำคัญเรื่องตลาดนอกจากพาณิชย์จังหวัดแล้วนะครับ เราได้ประสานงานกับ ตลาด อย่างเช่นตลาดไทยหรือตลาดสี่มุมเมืองมามีส่วนร่วมตรงนี้ว่า ก็จะเปิดตลาดให้ ซึ่งพวกเรานะครับ มีหน้าที่ส่งเสริมพี่น้องเกษตรกรอยู่แล้ว พี่น้องเกษตรกรหรือประชาชนทั่วไปเป็นมิตรที่เราต้อง มีหน้าที่ให้บริการ ด้วยอย่างจริงใจ และก็ถ้าหากว่า เราสามารถทำให้พี่น้องเกษตรกร มีรายได้เพิ่มขึ้น หรือผลิตสินค้าที่มีคุณภาพเพิ่มขึ้น เป็นสิ่งที่พวกเรากรมส่งเสริมการเกษตร มีหน้าที่ให้บริการอยู่แล้วครับ แต่อย่าลืมนะครับ ติดต่อได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอสำนักงานเกษตรจังหวัดได้ตลอดเวลาครับผม
คือถ้าเราจะขายตรงเนี้ยที่มะม่วงเราอ่ะเราต้องเก็บแก่นะคะเราต้องเน้นแก่ค่ะ เน้นแก่แล้วรสชาติมันถึงจะโอเค แล้วที่เรามีลูกค้าประจำอ่ะก็คือเพราะรสชาติมันหวานค่ะ เราก็เลยอยู่ขายอยู่ตรงนี้ได้ค่ะ ถ้ามาจังหวัดสระแก้วแวะมาชิมให้ได้นะคะมะม่วงที่อำเภอวังสมบูรณ์ของเราสุดยอดค่ะ